ตื่นเต้นมาก Amazing มากเลยค่ะ ไม่เคยมีไพ่คือในชีวิตมีไพ่แค่สองสำรับนี่คือแบบ เยอะสุดแล้วแต่ไม่เคยเห็น
เดี๋ยวเราไปเคลียร์พลังงานไพ่ทาโร่กับไพ่ Oracle ของเรากันนะครับ โดยใช้ศาสตร์ sound healing ครับ สังเกตดูนะครับว่าไพ่ทาโร่ของโอมนะครับก็ค่อนข้างที่จะมีหลายสำรับมากๆเลยนะครับ แต่ทุกๆสำรับเนี่ยบอกเลยว่าก็ใช้ดูดวงให้กับลูกดวงกันทั้งหมดเลย แต่ว่าอันด้านล่างนี้จะมี Oracle นะครับของโอมกับของทะเลนะครับ แล้วก็ด้านฝั่งนี้จะเป็นของทะเลตอนนั้นนะคือของโอมหมดเลยนะคะก็ซ้อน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 กันอยู่นะคะอ่ะงั้นเดี๋ยวเราจะเอาน้องๆนะครับหรือว่าคุณ angel ทั้งหลายนะฮะที่ไพ่ทาโร่ทั้งหมดเนี้ยนะฮะเข้ากระเป๋านี่นะฮะถุงเคลือบของ Dior ตรงนี้ไปเลยนะครับไปเดี๋ยวเราเคลื่อนย้ายกันเลยดีกว่าครับ เยอะมากๆเลย การที่โอมใช้ sound healing นะครับในการเคลียร์พลังงานไพ่ทาโร่ทุกๆสำรับของโอมนะครับเพราะเนื่องจากว่านะฮะคลื่นเสียงหรือคลื่นพลังงานของ sound healing เนี้ยมันค่อนข้างมีแรงสั่นสะเทือนและคอยเคลียร์กระจัด dark energy ที่แอบซ่อนอยู่ในไพ่ทาโร่และรวมไปถึงตัวของเราด้วยครับ มันจะค่อยเคลียร์และไล่พลังงานที่ไม่ดีออกนะครับผมเพราะฉะนั้นมันจะทำให้เรากับไพ่เนี่ยสื่อสารได้ดียิ่งขึ้น และก็สะอาดขึ้น แล้วก็รับพลังงานจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ดีและง่ายมากขึ้นนั่นเองครับ และนี่คือคือเป็นไพ่ทั้งหมดนะครับ ทั้งของโอมและทะเลนะครับ ประมาณ หกสิบ กว่าสำรับได้นะครับ คือแบบ เยอะมากๆครับคุณผู้ชม ดูไปถ้างั้นเดี๋ยวเราขนน้องๆนะครับ แล้วก็ตัวเรานะฮะ แล้วก็หินประจำกายเรานะครับ ไป sound healing กันนะครับ แล้วก็ทำ Reiki ต่อกันเลยครับ โอ้ มีรองเท้า ไม่ได้ เมื่อกี้หลังว่ามีรองเท้า โอเค ถึงแล้วนะคะ อันนี้พี่คิมนะคะ
สวัสดีค่ะเชิญค่ะ
เลยค่ะ โอเคฮะเออ
อันนี้โบนัส โบนัสเชื่อในสิ่งที่ไม่เห็นบอกก็เลยลองดูก็ได้หนูไม่ไรค่ะหนูไม่ไรนะคะ
กวางมูสของจริง เห็นไหมก็เป็นกวางมูสเป็นกวางมูส
เสื้อในสิ่งที่เห็นบอก
เออ
ต้องสอบแต่งตัวมาต้อนรับอ่ะ
นี่เห็นไหมโมนา
ขอโทษจริงๆนะคะพี่รอบ
ขอสิบสายชาร์จ
เอาเลย
นี่ก็อยู่กับพี่คิมนะคะ เราก็เอาไพ่มาล้างพลังงานนะคะ นะคะพี่คิมวันนี้ขอฝากด้วยนะคะ วันนี้ก็จะเยอะหน่อยนะคะ
ตื่นเต้นมากเลยพี่ตื่นเต้น
ไหนหน่อย หน่อย ไหนหน่อย
ต้องต่อแล้วแหละหนู
คือ อ๋อค่ะ
ต่อแล้วค่ะ
ที่นอนไม่พอ วันนี้เราเอาไพ่มาทำ sound bath เนาะ
สาวสาว
เออดีมาก อันนี้ดูขลังมากเลยนะ
เล่นได้จับได้ อันนี้เป็นวิช
อะไรนะชื่ออะไรแล้วนะ
แล้วอะลำบัส
ไม่น่าจะไม่เคยเลยแบบนี้
ขอถาม
เลยใน
ขอถามความขอถามความรู้สึกหน่อยค่ะ
ตื่นเต้นมาก Amazing มากเลยค่ะ
<laughs>
ไม่เคยมีไพ่คือในชีวิตมีไพ่แค่สองสามล้านนี่คือแบบเยอะสุดแล้วแต่ไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อน
โมนัสหมดยังอ่ะ
เออ
ยังอีกสักแถว
เออ
ค่ะถ้าใครสนใจก็ติดต่อน้องโอมนะคะ หก เก้า สามสิบเอ็ดสามสอง สี่สิบ สี่ สี่ห้าสิบสี่เจ็ดสี่สิบแปดสี่สิบเก้าห้าสิบห้าสิบเอ็ดห้าสิบสองห้าสิบสามห้าสิบสี่ห้าสิบห้าห้าสิบหกห้าสิบเจ็ดห้าสิบแปดห้าสิบเก้าหกสิบหกสิบเอ็ดหกสิบสองหกสิบสามเจ้าค่ะ
หกสิบสามสำรับเจ้าค่ะ
ใช่ค่ะหกสิบ
ใช่ค่ะวันนี้ขอแบบเคลียร์พลังงานแบบจริงๆนะคะ
จริงๆโอเคได้เลยค่ะ
<laughs> เคยไหมคะมีแบบนี้
ไม่เคย นี่เป็นครั้งแรกนะคะ
<laughs>
ขอบคุณมากเลยค่ะที่ให้เกียรตินันนะคะ ตอนนี้ทะเลกำลังกินวิตามินอยู่นะคะ ไม่รู้เพราะอะไร
อันนี้จะเป็นไพ่ทั้งหมดนะครับของโอมกับทะเลนะครับ
นุกอยากให้มันอร่อยนะ
แต่ของโอมนะคะก็จะเป็นเอ่อของทะเลนะคะก็เป็นแค่แถวเดียวประมาณนั้นนะคะริมนู้นนะคะจนยาวไปที่เหลือนะคะนี่ของโอมหมดเลย นะคะจุดนี้นะคะนี่เอามาเคลียร์พลังงานหมดเลยขนมาเลยนะคะแต่
ใช่ใช่เอ้ย
ยังไม่รวมกับที่โอม F
ใช่เอามาให้
ไปอีกนะคะ
เขาพูดว่า ชีวิตติดหนัง
อันเนี้ยอ๋อวันนี้ special นะคะ วันนี้เชิญ angel ใบนี้มานะคะ
อืมมันมันต่างกันยังไงอะคะ
อันเนี้ยก็จะเป็นคริสตัลเหมือนกันแต่เป็นการหล่อแบบพิเศษค่ะ เห็นสีเขาไหม ก็จะมาจากคริสตัลแบบนั้นก็คือจะไม่ทำเป็นสี
อ๋อแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋ออันนี้กี่กี่เท่าไหร่คะราคา
อ่า
ใบนี้
ประมาณ เกือบแสนนะคะใบเดียว
ใบเดียว
ใช่ค่ะ
จริงปะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ สวยมาก
ใช่
สวยมากเนาะ
ปกติเวลาที่รักษาค่ะเขาจะแยกรักษาจะเป็นอ่า Tibetan แยก ถ้าทำ Tibetan ก็ Tibetan ถ้าทำคริสตัลก็คริสตัล
อ๋อ
alchemy ก็แยกแต่ว่าปะเพราะว่าพี่คิมอะก็จะเอามารวมกันแต่ว่าเคาะทีละแบบ อ่าครั้งแรกเนี่ยจะรักษาด้วยอันนี้ก่อนเพราะว่าอ่า vibration เขาจะหนักแน่น
อืม
อ่าเราก็เอาแบบในจักระทางด้านล่างเราก่อนเราจะใช้อันนี้อ่าแล้วเราก็จะไล่มาไล่มาแล้วก็มาใบนี้ค่ะ
อืมโอเค
วันนี้เรียนเชิญมา
โอเคได้ค่ะขอบคุณยินดีมากเลยค่ะวันนี้
ที่นี่ ค่ะ
happy มาก
ใช่
นะคะ
เสียงเขาดีมาก
อืมอืมอืม
เสียงเขาจะก้องมาก
อืม อืม
เพราะว่าน้องบอกว่าเนี่ยให้มาหลายสำรับค่ะพี่ก็บอกว่าตัวผู้ช่วยอันดับหนึ่งของพี่มาก่อน
สุดยอดมาก <laughs> ก็คือหลายสำรับแต่ไม่คิดว่าจะหลายขนาดนี้
เอเชียบุ๊กหรือเปล่า
<laughs> โอเคขอบคุณค่ะ อ่ะคุณผู้ชมดูนะคะ เยอะไม่เยอะนะคะ อันนี้นะคะ นี่ถ้าไม่เจ๋งจริงไม่พามานะคะเนี่ยบอกเลยนะคะ หลังจากที่เราเคลียร์พลังงานนะครับกับไพ่ทาโร่และตัวเรานะครับ
อัศจรรย์มาก
แต่พอเราเห็นตัวเอง
ก็หลังจากนั้นเราก็ทำการเก็บไพ่นะครับ
เราจะอีโก้เรามันจะลดลง
แล้วรวมไปถึงก็นั่งเมากันต่อนะครับ
มันรู้สึกว่า
บอกเลยว่า
เฮ้ยฉันทำตัวเอง
รู้สึกดีมากๆ แล้วก็มีความสุข
มันดู
รู้สึกว่าพลังงานไหล flow
ดูแบบ เยอะไปหมดเลย
ผ่านจักระทั้งเจ็ดนะครับและหลังจากนั้นเราก็มาทำ
แต่พอมันเยอะ
Reiki กันต่อนะครับผมซึ่งการทำแบบนี้คือดีมากๆเลย แต่ต้องทำกับคนที่มีความรู้ระดับ master เท่านั้นนะครับสองชั่วโมงที่ได้ทำนะครับ บอกเลยว่ามีความสุขมาก ก็ขอขอบคุณพี่คิมนะครับ ถ้าใครสนใจก็สามารถไปทำกับพี่คิมได้นะครับ อยู่ที่ภูเก็ตนะครับ